เข้ามากราบสักการะขอพร
ครับ
กับองค์เทวาจารย์หลวงพ่อมหาที่โพโพปู่ไตองค์ปู่โพตี
วันนี้เรามาอยู่ที พิษณุโลกที่เขาสมอแคง
องค์หอยพิษณุโลกด้านในเทว
โรงเจไซทีฮุกตึง
วิหารจะได้นะครับ
นะครับ
และก็ขอเชิญท่านนะครับร่วมนะครับบริจาคโลงศพ
วันนี้กับข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลย
ผ้าห่อศพ เพื่อมอบไปให้กับศพที่ไร้ญาติและศพที่ยากไร้ขาดแคลนนะครับนะครับ
โรงเจ ทานฟรีนะครับ
ก็ขอเชิญนะครับร่วมนะครับ
กินฟรีได้
ต้องทำบุญด้วยนะไม่ใช่ทานเฉพาะฟรีๆต้องทำบุญนะ
บริจาคได้ภายในเทววิหารก็ได้ครับ
ทำบุญด้วยนะจ๊ะ
และขอเชิญท่านครับร่วมแลกเหรียญใส่บาตรกับองค์พระ
คนวันนี้ไม่ค่อยเยอะ
สิบแปดพระอรหันต์ครับถุงละยี่สิบบาทในถุงนั้นมีให้ท่านนะครับยี่สิบเหรียญ
บรรยากาศ ดีมาก
ใส่บาตรละเหรียญนะครับสิบแปดองค์สิบแปดเหรียญครับใส่บาตรเสร็จแล้วเหลือเงินสองเหรียญนะครับเพราะถุงไม่ต้องคืน
นี่อะไรนี่พุทรา กินด้วย โอ้ตอนนี้กินพุทราเลยนะ
เหลือองค์สองเหรียญครับใส่ถุงไว้ แล้วนำไปไว้ในกระเป๋าสตางค์ของท่านครับหรือจะติดกระเป๋าสะพายไว้ก็ได้ เพราะว่าเหรียญนั้นเราได้ทำพิธีไว้ให้ท่านแล้วให้ท่านนั้นก็ได้นำกลับไปครับเป็นเงินฝังถุงเป็นเงินต่อทุนนะครับเป็นเงินต่อยอดของท่านไว้ก็ขอเชิญครับแลกเหรียญใส่บาตรกับองค์พระสิบแปดพระอรหันต์ธาตุ
อันนี้ปลาผู้ชาย
ภายในเทววิหารครับ
ปลาครับ
นะครับ
เชิญท่านสาธุชนเข้ามากราบสัก
นะครับ
นะครับ
การะขอพรกับ